สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ กับดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
ค่ะดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะแน่นอนว่าเจอเราสองคนเนาะก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
ใช
ไม่ว่าจะเป็นความสวยความงาม
่ อ่า
เรื่องความรักหรือว่าธุรกิจของดาราค่ะ
ค่ะ อย่างวันนี้เนาะเราก็มีเคล็ดลับความสวยความงามมาบอกต่อท่านผู้ชมกันอีกแล้วอืม
ค่ะ อ่าแต่วันนี้จะเป็นความสวยความงามเกี่ยวกับดวงตาค่ะเขาบอกว่าดวงตานะก็เป็นหน้าต่างหัวใจเออ
วันนี้ ค่ะ อืม
ส่วนมากในคนส่วนใหญ่ก็แบบไม่ค่อยจะใส่ใจในการดูแลดวงตาสักเท่าไหร่
เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ
แต่จริงๆแล้วมันสำคัญที่สุดเนาะอืมอย่างที่รู้กันว่าเคล็ดลับของการดูแลดวงตาเนาะก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลากหลายมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะใช้ผลไม้หรือเป็นเจลมาร์กตาบ้างอะไรบ้างเนาะหรือแตงกวา
ค่ะ อ่า ใช่ แต่ดวงตาบอบบางมากเราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการบำรุงเนี่ย ก็ควรจะเลือกดูเนาะดูแบบว่าดูนิดนึงว่าสะอาดหรือเปล่า
อืม ต้องอ่อนโยนด้วยนะเออ
อ่ามีวันแบบหมดอายุอะไรอย่างนี้ไหมหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการรักษาดวงตานั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าอย่างที่บอกว่านอกจากจะมีหลากหลายแล้ววันนี้เนี่ยน้ำก็ยังมีเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะเกี่ยวกับการดูแลดวงตาให้สวยใสปิ๊งนั่นเองมาดูกันที่ข้อแรกค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อ่าเขาบอกว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการนอนหลับเนี่ยไม่ว่าจะ
ก็คือเหมือนการพักสายตาด้วย
ไม่ว่าไม่ได้ช่วยได้แค่ดวงตานะคะช่วยได้ทั้งเรือนร่างของเราเลยช่วยให้หน้าใสช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยใสผ่องด้วยอืม
ค่ะ อืมก็คือดูดีจากข้างในไปสู่ข้างนอก
ข้างในสู่ภายนอกเออ
การพักผ่อนเยอะๆนะคะก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไม่ดีนะพักผ่อนเยอะๆก็ดีแต่ในอยู่ในลักษณะที่แบบแปดชั่วโมงขึ้นไปอื่มถ้านอนเกินกว่านี้นี่ก็คือ
อืม ใช อาจจะบวมได้
<laughs> ต้องเออ อาจจะบวมได้แบบนี้หรือแบบนี้
<laughs> ฮะใช่หรือเปล่าอย่าเอาเราตัวเรามาเป็นตัววัดไง
เออ ใช่เนาะ
เออ
อืม
มาดูข้อที่สองค่ะเขาบอกว่าดื่มน้ำสะอาดให้เยอะๆมันจะช่วยให้ตาดวงตาเราเนี่ยดูชุ่มชื้นอืมการดื่มดื่ม
ค่ะ
<laughs> การดื่ม
การดื่มน้ำ
การดื่มน้ำเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ช่วยแค่ดวงตานะจ๊ะก็อย่างที่บอกช่วยได้ทั้งเรือนร่างเหมือนกันช่วยให้หน้าใส
ค่ะ
ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยนวลเนียนยิ่งขึ้นอืม
เป็นประจำทุกข้ออยู่แล้วเนาะเคล็ดลับความสวยความงามต้องมีการพักผ่อนกับดื่มน้ำเยอะๆอืม่อันนี้เป็นเหมือนส่วนหลักเลยที่เราต้องทำ
ใช อืม ค่ะ
นะถ้าเกิดไม่ทำตรงนี้นี่ก็ อาจจะส่งผลเสียหลายๆอย่าง
สวยจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยดีที่สุด
อย่างอื่นถึงแต่งหน้ายังไงแต่ก็ดูไม่เปล่งปลั่งอยู่ดีอืมเนาะ
อืม นะข้อต่อไปค่ะดืเอ่อหลีกเลี่ยงการโดนลมแรงๆแสงแดดเจิดจ้าอืมจะทำให้ตาแห้งก็ถ้าเกิดเจอแสงแดดเยอะๆเนี่ยก็ควรใส่แว่นเอออันนี้สำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใส่แว่นกันแดดแบบ ไม่ต้องอายใครนะคะเป็นเซเลบนิดนึ่ง
ใช ก็ควรใส่แว่นตาปกใช่ปกป้องดวงตาของเราเนี่ยดีที่สุดอืม
<laughs> เพราะเดี๋ยวนี้แดดแรงยิ่งกว่าอะไรอีก อืม กลัวตาบอดดีกว่ากลัวอายคนอื่น
เนาะ อืม
ค่ะ
ต่อมาค่ะก็ไม่ใช้ดวงตากับสิ่งบางกับบางสิ่งเนาะเช่นคอมพิวเตอร์จ้องนานๆหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยทุกคนแบบ
อืม สำคัญ
สำคัญมากๆทุกคนจะจ้องโทรศัพท์นานๆอย่างดิฉันก็เป็น
ใช่ไหม
จ้อง iPhone นั่งสไลด์อยู่นั่นแหละ
เพราะว่าต้องทำงานนะคะเกี่ยวกับ่เกี่ยวกับหน้าจอ
ใช ก็ต้องหาข้อมูลบ้างหรือว่าคุยงานบ้างหรือบางทีคุยกับเพื่อนบ้าง
อืม
<laughs> อันนี้ก็มีหลากหลายคือเป็นธรรมดา
เป็น มันวัยรุ่นทุกคนนะต้องติดกันอยู่แล้วแน่นอนนะคะห่น้าจอโทรศัพท์แต่ว่าคือสมมุติอย่าง
ใช่ ใช ก็ควรดูเป็นเวลาเนาะระยะเวลาแบบเออ
อย่างเราเล่นคอม
นานแค่ไหน
หรือเงี้ยเราก็ควรใช้แสงสว่างที่เพียงพอนะคะเปิดไฟด้วยเวลาเล่นคอมหรือว่าอ่านหนังสือหรือ่ว่ารวมไปถึงเล่นโทรศัพท์ด้วยนะเออเพราะว่าเหมือนกลางคืนบางทีทุกคนจะติดนะคะนอนเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิดไฟไง
อืม ใช ค่ะ เป็นเหมือนกันเล่นจนหลับเลย อืม
อืมสายตาเสียแหละ
เล่นจนหลับเลยอะไรอย่างงี้ตาก็ยิ่งเสียเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตาตัวเองเหมือนยิ่งสั้น
ตัวนี้ใช่
<laughs> เป็นปะ
สายตาสั้น
เออ
เราสายตายาวอะเราแก่
เอาจริงเหรอ
แก่แล้วแน่เลย
แน่เลยแนทโอ้เป็นป้าแล้วแน่เลยอ่ะต่อมาค่ะฮะแนทแอบมองหน้านิดนึง
เออไม่ได้ละ ไข่ปากเธอ
ต่อมาค่ะ
ค่ะ
เลิกพฤติกรรมการนอนคว่ำเอาหน้า
อย่านอนฟั่มนะคะนอนหงายค่ะ
ถูหมอน เอออย่านอนคว่ำนะ
เออ ใช่
ก็เอาอันนี้เอาหน้าถูหมอนไม่ดีก็นอนเงยหน้าขึ้นไป
มันก็แบบน้อยคนนะคะที่จะนอนเขาเรียกว่าอะไรนอนคว่ำปะเออใครก็ต้องนอนหงายกันทั้งนั้น
อืม
นอนคว่ำมันก็หายใจไม่ออกดิเออ
<laughs> หายากเหมือนกันนะ ใช่ อ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าไม่เอามือสกปรกเนี่ยขยี้ตาเอออันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะบางทีมือเราเนี่ยไปโดนโน่นนี่นั่น
ค่ะ อืมอันนี้ ใช่ ถึงจะสกปรกหรือสะอาดก็ไม่ควรขยี้นะคะเพราะว่าจะก่อให้เกิดแบบว่าโรคตาแดงปะโรคติดต่อทางสายตาได้ใช่
อืม ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นได้
ค่ะ
อ่ะแล้วต่อมาหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มเพราะจะทำให้ดวงตาสวยๆของเรานั้น
อืม
บวมขึ้น
เพิ่งรู้ว่า
อืมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอาหารรสเค็มเนี่ย
เออทานเค็มแล้วมันทำให้สายตามันสายตามันทำไมนะ
ใช่ ให้ตาเราเนี่ยบวมให้ดูบวมอืม
ให้ตาบวมเหรอ ถ้าทานหมายถึงถ้าทานเค็มมากๆเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แนทเป็นคนทานเค็มแน่เลยอ่ะ
ไม่เค็ม
เหรอเออก็เพิ่งเพิ่ง
เป็นคนทานเผ็ด
ฮะเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเอออาหารรสเค็มเนี่ยทำให้ตาเราเนี่ยบวมก็ควรแบบถ้าคนไหนที่ทานเค็มเนาะก็ควรลดลงนิดนึงเออเพราะมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเรา
อืม ค่ะ อ่าใช่เพราะว่าอาจจะส่งผลทำให้เป็นโรคไตด้วยปะ
ใช่
อืมไม่ดีด้วยค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ยังมีอีกค่ะเขาบอกว่าเลือกเครื่องสำอางสำหรับแต่งบริเวณรอบดวงตาเนี่ยเฉพาะที่มั่นใจว่าปลอดภัยและก็แน่นอนแต่ถ้าเกิด
อืม ใช่
ขึ้นผื่นแพ้ขึ้นเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยทำให้ดวงตาเราเนี่ยอักเสบได้ด้วยและอย่างที่แนทบอกเนาะดวงตามันก็สำคัญก็ต้องดูแลกันนิดนึงต้องใช้เลือกเครื่องเครื่องสำอางชนิดไหนก็ต้องดูบอบบางนะคะแบบดูอ่อนโยนอืม
อืม เครื่องสำอางก็ต้อง ผ่านอย.แล้วไม่ใช่แบบว่าซื้อ่ตามตลาดเออตามตลาดไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะก็คือมีดีแต่ว่าเราต้องเลือกดูดีๆอืมใช่
ใช ก็ดูดูเกณฑ์มาตรฐานกันนิดนึงอะว่าผ่านหรือเปล่าเนาะ
แต่ถ้าทางที่ดีก็ซื้อตามห้างสรรพสินค้า
ที่มั่นใจได้ว่าเออปลอดภัยจริงๆอืม
ที่มั่นใจได้ว่าเราเคยใช้อยู่ประจำอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะจะปลอดภัยกว่า
อ่ะต่อมายังมีอีกค่ะเขาบอกว่านี่แหละอย่างที่บอกกันไป
ค่ะ อืม
อย่าลืมแว่น ข้อแรกเมื่อกี้อะค่ะอย่างดออกแดดที่
แว่นกันแดด อ่า
มีแสงแดดจ้าแต่อันนี้เวลาออกแดดก็คือต้อง
เวลาขับรถก็ให้
หยิบแว่นไปด้วยอย่าลืม
ขับรถก็ใส่แว่นตาบ้างเอาม่านกันแดดลงมาบัง
ใช่ ใช่อันนี้สำคัญนะตอนขับรถเพราะต้องใส่แว่นตาอยู่แล้วเพราะว่าแสงแดดเนี่ยแรงมากอืม
ค่ะ อืม
แล้วต่อมาเขาบอกว่าถ้ารู้สึกเมื่อยตา ลองลองปิดตาทั้งสองข้างนะคะด้วยฝ่ามือค่ะไม่ให้แสงแสงเนี่ยเข้าตานะคะโดยปิดไว้ประมาณห้านาทีอืมปิดไว้ประมาณห้านาทีเนาะอืมก็จะรู้สึกได้ว่าดีขึ้น
อย่างนี้ใช่ไหม เออดีขึ้น
อ๋อใช่ไหมดีขึ้นไหม
อันนี้แสงเต็มเต็ม
อันนี้แสงเยอะมากในสโตนี่เยอะมากอ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่ากดเบาๆช้าๆไปที่เบ้าตานะคะเน็ตลองทำแล้วก็โดยเริ่มจากดวงตาไปถึงโหนกแก้มแล้วอ้อมมือด้านบนนะคะมาถึงสันจมูกขอย้ำนะคะว่าเบาๆอืม
<laughs> ใช่ ค่ะ อย่างนี้ใช่ไหม ต้องวนปะ
ต้องกดตรงตาใต้ตาด้วยตรงเบ้าตาค่ะเออ
อืม
แล้วอ้อมมาตรงโหนกแค่ตรงโหนกแก้มแล้วก็สันจมูกอืม
สันจมูกไปโหนกแก้มด้วยปะ
อ่าประมาณนี้ก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลาย
อ่า ผ่อนคลาย
อืมยังไงคะแนทดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
อ่าแนทจะหลับแล้วนะคะคุณผู้ชม
กลับไปพักที่บ้าน
<laughs> อ่าคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำกลับนำเคล็ดลับนี้เนี่ยค่ะไปทำดูนะคะเพราะ
ค่ะ
นำแบบว่าเป็นสาระดีๆมากๆเลยบางข้อคุณผู้ชมก็อาจจะยังไม่รู้เนาะเกี่ยวกับการดูแลบริเวณรอบดวงตา
อืม เพราะว่าบางคนใช้สายตาในการทำงานด้วยเนาะอยู่หน้าจอคอมทั้งวันไม่รู้จะทำยังไงอย่างวิธีที่แนทใช้นวดเมื่อกี้นะคะแบบก็เป็นวิธีพื้นฐานเบสิกเนาะเออ่ทำได้ที่ทำงานบางคนเกิดว่าอาการเมื่อยเมื่อยล้าสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากการทำงานหนักก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
เยอะ อืม ผ่อนคลายเหมือนกันใช ง่ายๆค่ะ อืมเนาะก็ลองกลับไปทำดูนะคะ
กลับไปทำดู อืม
จดไว้ที่อย่างที่น้ำบอกโน้ตไว้แล้วก็นำไปทำอ่าอาทิตย์อาจจะอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งก็ได้อาจจะไม่มีเวลาทำทุกวัน
อืม แถมไอ้นี่ให้การรับประทานอาหาร
ใช่
ผลไม้ก็เป็นผลไม้ที่มีส่วนผสมของพวกเบอร์รี่ใช่ไหมตระกูลเบอร์รี่
ใช่เบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่นั่นเอง
อืมแล้วก็พวกผักบุ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะช่วยส่งเสริมทำให้แบบว่าสายตาเราดีขึ้นอืม
ใช่ก็เนาะก็ควรทานอาหารบำรุงกันไปนิดนึงไม่ใช่ดูแลแต่ภายนอกอย่างเดียวก็ต้องดูแลภายในด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วแต่ช่วงหน้าเนี่ยก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
ที่หนูมีผิวพรรณสวยใสแบบนี้เพราะจะใช้ บี วัน ค่ะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสเหมือนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ ก็แนะนำเลยต้องใช้ บี วัน ค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็ บี วัน เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสองล้านบาทแถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่สองของรายการนะคะ เมื่อกี้แนทเราได้พูดถึงการดูแลรอบดวงตามาแล้ว
เกี่ยวกับดวงตา อ่า
สำหรับช่วงนี้ค่ะก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาเนี่ยแหละเออแต่ว่าเป็นขนตาค่ะ
ค่ะ ดวงตาอืม
เออ
ขนตานี้เป็นอะไรที่แบบว่าสาวๆทุกคนต้องไม่พลาดเลยทีเดียว
สาวๆขาดไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะว่าต่อให้หน้าจะหมวยอะไรขนาดไหนติดขนตาไปปึ้งเดียวเที่ยว
อืม เด้งได้เลยค่ะเออ
ไปเที่ยวทีนี้แบบว่าโอ้โห หนุ่มๆตะลึงกันเลยทีเดียว
ไม่อาจจะแบบว่าส่วนอื่นเนี่ยแต่งไม่เยอะแต่ตาเนี่ยต้องเด้งนะ
ค่ะ
เพราะตาเป็นจุดเด่นเออ
ใช่ เด่นอ่า
มองใครก็มองตามมาก่อนนะจ๊ะ
ตาเล็กเนี่ยขนตาก็อาจจะช่วยได้อ่าช่วยได้ยังไงเดี๋ยววันนี้น้ำมีวิธีมาบอกกันใช่ไหมคะ
ช่วยได้ ค่ะอ่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการเลือกเกี่ยวกับเอ่อเลือกยังไงดวงตาเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่า
ตาเราโปนหรือตาเราเล็กหรือตาเราติ
อืม เราควรจะเลือกใช้ขนตาแบบไหนที่เหมาะกับ
เลือกยังไง อืม เหมาะกับเราเอง
รูปตาของตัวเอง
ใช่ มาดูกัน
ค่ะ
เขาบอกว่าดวงตาเล็กเนี่ยให้ใช้ขนตาแบบอ่าอย่างแนทดวงตาเล็กให้ใช้ดวงเอ่อใช้ขนตาที่เป็นแบบช่อเดี่ยวๆนะคะ
อืมอย่างแนทอย่างแนท ฟังฟังฟัง อ๋อ
ติดแซมเฉพาะตรงปลายตา เพราะจะสร้างภาพลวงตาให้ดูยาวขึ้น นอกจากนอกจากยังจะช่วยยกหางตาแล้ว ที่จะดูตกหางตาเราเนี่ยตรงดูตกเนี่ยมันก็จะช่วยยกอ๋อ
ใช่ใช่ อ๋อ
ตรงนี้
ช่วยให้ตาดูแบบว่าโตขึ้นด้วยได้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ดูยาวขึ้นอืม
โตขึ้นอืม ใช่ใช่ แล้วก็ต่อมาค่ะตาโปนเออสำหรับใครที่ตาโปนเนาะก็ช่วยดึงดูดความสนใจเข้ามาทางด้านในนะคะ
ค่ะ
ใช้ขนตาปลอมแบบช่วงตรงกลางยาวๆเนี่ย
อืม
ก็จะช่วยได้ช่วยตาเนี่ยดูโตขึ้น
ชอบนะชอบคนตาโปนอะรู้สึกว่าเวลาทาอายแชโดว์ก็สวย
อืม เหรอ
ใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวตาโปนกับตาลึกนี่เหมือนกันปะไม่เหมือนกัน
ตาลึกก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง
อ๋อตา